สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ผมเฟซคุงอีกแล้ว อยู่กับเกม Stardew Valley เจ็บคอนิดหน่อยนะ โอเค เนี่ยคุณจะสงสัยว่าผมเอามาจากไหน เนี่ยเอามาจากเนี่ยเครื่องปั๊มนั่นแหละ ตอนนี้ปั๊มไอ้นี่อยู่นะ มันไม่หยุดสักที มีแค่นี้เองในตัว โคโจโคยะล่ามาด้วย เออ นี่ลูกอ๋อโอเค คุยกับเพื่อนเหรอ <laughs> คุยกับแฟน ฝนตก โอเค โอเค ขอข้ามรักเลย เออน่ะ เออ ตอนนี้ผมได้ลงเหมืองถึงชั้น120แล้วนะ ได้กุญแจมาแล้ว มอนเตอร์คี อะไรเนี่ย โอเค <laughs> รับไปนั่นละ ทำไม่เป็นหรอก เออนะ มันเป็นภาษาแฝง นำว่าเฟือง โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้ โอ้ ทำไมเป็ดยังไม่โตเนี่ย เป็ดยังไม่โตเลย โอเค เหลือ100แล้ว โอ้ เดี๋ยว ไม่เป็นไร เก็บได้ เออ ประตูมีตั้งสอง อ๋อ ทางนั้นไปไม่ได้อ่ะ ได้แล้ว ไปไหนกันดีวันนี้ โอ้ย ฟ้าผ่า ลูกมาลูกมา เออ นี่ไม่ตัดผึดคลิปยาวแน่นอน เออ ยาวไม่เป็นไร เออน่ะ เออ เดี๋ยวมัน วันที่28มีงาน quest อีกแล้ว quest อังกฤษทำไม่เป็น เบาเสียงเบามากไปไหมวะ โอเค พอดี พอดี โอ้ย โอ้ย โอเค ทีนี้ก่อนแล้วกัน ชิบหาย ไม่ค่อยได้มาเลย ทำไมหินยังน้อยอยู่เลย ไม่ค่อยได้มา มา โอ้ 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 นี่ไม่ค่อยมีอะไรมาเล่น เลย วอป โอเค ส่วนใครอยากได้ไอ้พวกนี้เนี่ย นะส่งมาทางใต้ description ก็ได้นะส่งไอ้นั่นมาเดี๋ยวทำให้ แน่นอนแน่นอนทำให้แน่นอน ส่งไอ้นั่นมานะอะไร ที่เซฟไว้ ส่งมาเลย ถ้ามันส่งไม่ได้ ก็ไม่รู้จะทำไงนะก็เขียนบอกใต้ description ก็ได้ ขุดหินทำไมวะ หินมีตั้ง700เนาะ หินนี่ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะขุดอย่างเดียวเลยลงถ้ำอย่างเดียวเลย ลงถ้ำต่อ วันนี้จะมาแค่ลงถ้ำโชว์อย่างเดียวนะ ฉัน นี่เดิน โชว์อย่างเดียวนี่ เฮ้ย ดาบโอกาส ฆ่ามา ฆ่ามอนอ้าวสีแดงแล้วก็ไอ้สีเขียวแล้วก็มีแล้วเนี่ยได้สีแดงเฉย เอ้ยรู้สึกว่าชั้นนี้น่าจะมีแต่ monster โอ้ยเก็บไว้สบายเลยอย่างนี้ ไม่ตายเลย มันคืออะไรต้องใช้ที่ขุดปะเอาใช้เลย ใช้ได้ไหม ค้างคาวอ้อยกินก่อน โอเคเอา ชั้นบนเดินไม่ได้ โอ้โห เนียน เนียนมากเลยโอ้อันนี้มันมี monster ไม่มีเว้ย มันน่าจะต้องมี monster ไม่มี ลืมจับเวลาไปอีกแล้ว การถ่ายคลิปต้องจับเวลาไม่งั้นจะลืมเวลาเลย โอเคทาง มาเก็บเวลอย่างเดียวเนี่ย อะไรเนี่ยแร่อ๋อแร่เลย โอ้พ่นไฟมาเลย กัน กัด อุ้ยมันเด้งได้ด้วยไฟ โอ้ยได้ทองด้วยคนนี้ อุ้ยไอ้นี่อีกแล้ว ทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอตัวตุ่นเลย เออลืมไปมันยกขึ้นมาแล้วเนี่ยใช้ดาบเลย โอ้หิน คราฟได้ไหมระเบิดคราฟได้ด้วย ได้มา2ลูก โอเคได้ โอเคทำเลยโอ้ยมันยิงมาพอดี อุ้ยคลิกขวาไม่ติดอีก อ๋อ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  โอ้เมื่อกี้หลุด เมื่อกี้ไม่หลุดหรอกเมื่อกี้ออกไปดู มันมีอะไรขึ้นมาไหม ตอนนี้ก็6 นาทีเข้าไปแล้ว นะ อืม โอเคนาทีดี แล้วสัก1 ชั่วโมงดีไหม ดีไหมวะ น่าจะดีนะทำไมไม่ถ่ายทอดสดไปเลยวะ ง่ายดี เออมันยิงได้ด้วย ยังไม่ตายอุ้ยได้นี้ด้วยเอาทำไมอะ อัปเกรดหมดแล้ว เฮ้ย อ๋อ ลำแสงจะหายไปลืม X 107 108 109 110ไม่ไกลเลย ขึ้นดีกว่า <laughs> เอายังไม่กลับทีละภาค โอเค ต้องที่เก็บไว้แบบนั้นแหละ นอนแล้ว อุ้ย โอเค ได้รับระเบิดด้วย เอาไปขายดีกว่าได้เงินดีนะเนี่ยอันเนี้ย อือ <laughs> ไปแล้วไปแล้ว ขายนี่ไป นี่ไป อุ้ยปูปูกินได้ไหม อืมเอาออกมาก่อนน่าจะกินได้นะ อืม ขายขายขาย ขาย ระเบิดขาย อันนี้บุ้มบ้านทิ้งได้ไหม เออนะลืมออกมาไม่เป็นไรเดินมาแล้วขี้เกียจกลับ จะกินทำไมวะเลือดยังเต็มเลย ไม่ ไม่ เออดาบไอโอกาสนี้ เออเห็นเขาบอกว่าเป็นดาบที่ เป็นดาบ เป็นดาบที่เก่งที่แข็งที่เก่งที่สุดในเกมนี้แหละเออนะไอ้รถรางมาก็ไม่มา อืม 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 อ่ะเจ็บคอ อ๋อ โอ้ยแอบไม่ต้องแอบรู้เห็นอยู่ ระเบิดดีไหมไม่ต้องใช้ดีกว่า มาเก็บเวลอย่างเดียวโอ้โห ติดเดินช้าอีก เฮ้ยรถนี้ใช้ได้ไหมอุ้ยใช้ได้ด้วย อุ้ยมันยิงไม่โดน อ๋อ ไม่ต้องขุดก็ได้ ขุดโอ้ได้สองอัน โอ้ย ตัวไฟอีกแล้วโอ้ยได้ระเบิดโอ้ยระเบิดแข็งแกร่งที่สุดในเกม ระเบิดที่แรงที่สุดในเกมมาอีกแล้วไอ้ตัวระเบิดไฟแป๊บนึง อยู่ไหนอยู่ไหน มันหายไปไหนวะ ทำไมตีไม่เข้า โอ้มันยิงโดนแต่เราตีไม่เข้า เอาแล้วตัวไฟหายไปไหนตัวไฟหายไปตัวไฟไฟนี่ไงเห็นแล้ว โอ้มันแข็งมันแข็งแข็งเหลือเกิน เออแข็งแข็งเหลือเกินได้ระเบิดมาอีกแล้ว บันไดนี้ท่าทางน่าจะหายากแน่ดู เอ้ยไม่เอามีทองอยู่ วิ่งวิ่งวิ่ง เดี๋ยวกินเพิ่มเลือดก่อนนั่นนี่ไงเจอแล้ว กิน โอ้โหกินโคตรเยอะเลยจาก300เหลือเท่านี้ โอ้ยแต่ทอดไปเยอะเกินไปแล้วเนี่ย ขนม เออเนี่ยเอ้าบันไดอยู่นี่ เปลี่ยนดาบสิ เกมนี้ราคาใน Steam 300กว่าบาท เอง คำว่าเองมันคืออะไร อุ้ยป้องกันได้ด้วยโอเค เออมันก็ป้องกันได้ว่ะ ใช้ระเบิดเล็กก่อนระเบิดเล็กก่อน ระเบิดใหญ่แล้วค่อยใช้วิ่ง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  หินมันเยอะขี้เกียจขุดก็ไม่เจอทางลงอยู่ดี เก็บเวลอย่างเดียว ดูดิ การขุดการฟันดาบ การฟันดาบน้อยคือขีดนี้จะไปตกปลาแล้ว <laughs> การตกปลาโคตรน้อยเลย เวลเดียวอยู่เลย การต่อสู้ การต่อสู้เดี๋ยวให้การต่อสู้นะแล้วก็ นั่นแล้วกันเออนะ ไม่เจอตัวอะไรเลย มีชั้นไหนบ้างที่มีตัวเทพๆบ้าง มีชั้นมี monster ไม่มีมี อุ้ย คนบ้าอะไรเช่นนี่ขุดวะ ลองขุดดินนี่ดิ อุ้ยได้ด้วยครับ ได้ด้วยเว้ย เหมือนขนมปังเลยแต่ใช่ เหล็กเหรอ iron bar เหรอ มันคือตัว iron อะ ตอนนี้อ่านไปกี่คลิปแล้วเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวนับ เดี๋ยวต้องไปดูคลิปก่อนๆต้องไปเปิดดูอีกกว่าจะอัปโหลดเสร็จ อันนี้เหมือน live stream เลยนะ ถ้าจะเอา1 ชั่วโมงนี่มันก็เหมือน live stream เลยนะ ทีหลังจะ live stream ดีกว่าเนี่ย monster มาอีกแล้วนี่แหละ จังหวะนี้ที่รอคอย มาเยอะเกิน คุมป้องกันหน่อย เดี๋ยวค้างคาวโอ้โห มันเยอะเกินไป เดี๋ยวระเบิดระเบิดระเบิด ระเบิดช่วยด้วยระเบิดช่วยด้วย ระเบิดช่วยด้วยระเบิดช่วยด้วยระเบิดระเบิดเลยเยี่ยม ฆ่าไม่ได้อะไรสักตัวหนึ่ง การฟันดาบ การต่อสู้เลเวลน่าจะเพิ่มขึ้นนะ อุ้ยมันยังมาอยู่มันยังมาอยู่ ตัวสุดท้ายแล้วค้างคาวตัวสุดท้าย โอเค คำสุดท้าย โอเค โอ้ย <laughs> ไปแล้วพอแล้ว ไปดีกว่า มีตัวอะไรอีกไหม ขึ้น น่าจะอัพนะเลเวลอะ ไปที่ ถ้าม้ามันขึ้นรถไฟได้ก็ดี พามันวิ่งลงถ้ำเลย ม้าขึ้นลิฟต์ จบสิ อ๋อคุยได้แล้ว ฮะอ๋อในเมืองได้ยินว่าในเมือง <laughs> อ่านผิดอีก ได้ยินว่าในอ่านผิดว่าในเมือง ในเมืองนะมันบอกว่าในเมือง ขอเพิ่มก่อนนะ ขอเพิ่มที่หน่อยนะ ให้ขอเพิ่มอาหารให้ไก่หมูความก่อนเอ้ยหมูควายควายเอ้ย <laughs> หมูความก่อนหมูควาย หมูควายแพะแกะ ไก่โอ้ อ๋อ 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 ขี้เกียจเก็บรดน้ำต่อไปอะดีแล้ว เออนะลืมให้อาหาร นี่คือการให้น้ำของหมาผมวิธีการให้น้ำหมา เอาไปขายด้วย เอาไปขาย ติดอะไรเนี่ย โอเค ติดไม้ นั่นเอง โอเค โอเค ปิดคลิปดีกว่าไหม โอเค ปิดคลิป โอเค ขายของก่อน อุ้ย หินไม่ขาย โอเค โอเค สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ โอเค อย่าลืมนะ ถ้า subscribe ถึง 20 ผมจะเล่น Five Nights at Freddy's บาย